ก็หายได้หายแต่กลับมาในกับสำหรับ YouTube มานี่ King Legacy นะฮะไม่ต้องถามว่าทำไมกูมีผมเงา นี่คือรหัส รหัสอะไรวะ รหัส ห้ามซูมผลนะฮะ ถามว่าทำไมไม่มีอันนี้คือปากโอ้ยโอ้ยเสียงดัง ผมว่าทำไมไม่เพจปิดเพลงละ นะฮะ ก็เริ่มเลย ตอนนี้ผมฟาร์มตอนที่เลเวลสิบหกนะ ห้ามดู YouTube เลยครับ คือโมยาก ห้ามดู YouTube นะฮะ นะฮะนี่ห้ามดู YouTube กดนี่นะฮะห้ามดู YouTube นะฮะ กดห้ามดู YouTube ง่ายๆ easy ดีๆเลยนะฮะ มันเงา นะฮะ ตัวต้องวิ่งไปด้วย เออไปรับ quest จากพี่คัชชาเวอร์ชันย้อมผมกัน นะฮะ นี่ฮะคัชชาไงดูทรงผมเขาสิครับ คัชชาอะไรนะฮะเดี๋ยวแค่เปลี่ยนตรงแค่เปลี่ยนสี แต่ว่าคัชชาใครเขามาเออเป็นคัชชาไง ว่าคัชชาเป็นใครเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน นะฮะ กูรู้พี่เขาพี่แกด่าเปล่าวะ ไม่รู้จักพี่แกด้วยสินะฮะ นะฮะ ผลเงาก็ดาวอีแรงนะฮะ แรงดีแรงดี ยอมรับว่าแรงนะฮะแรงแรงแรงผลเงาเนี่ย นะฮะ ก็ได้ตอนเลเวลหนึ่งเลยนะฮะตอนตอนเพิ่งเริ่มต้นรหัสนี้ใหม่ๆเลย ตัวมันยังไม่อัพอะไรมากนะฮะต้องก็ต้อง ก็จะ มัดนะฮะ ถ้าให้อัพมาก็ต้อง ต้องกดไลค์เยอะนะฮะ คราวนี้ก็เป็นอ่า หนึ่งก็สิบหกถึงยี่สิบแล้วกันนะฮะอันนี้เป็น part แรกนะสิบ หกถึงยี่สิบนะฮะ หกถึงยี่สิบใช่สิบหกถึงยี่สิบ ไม่ไม่งั้นที่มันยาวเกินไปเพราะฉะนั้นสิบถึงยี่สิบพอ นะฮะ นะฮะเอาสิบหกถึงยี่สิบนะฮะโอเคผมช่วยฟาร์มด้วยว้าว นะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นมันแบบดาวเสาร์ใช่ไหม แม่แบบ นะฮะ นะฮะ แล้วมีถามพี่ แล้ว ทำไมพี่ไม่เป็นยี่สิบหกเลยโอเคงั้นยี่สิบหกก็ได้ เพราะว่าเปิดมายี่สิบหกใช่ไหมล่ะก็ต้องยี่สิบหก นะฮะ ให้ ฟาร์มให้สุดและหยุดที่ยี่สิบหกนะฮะ เพิ่มเลือดด้วย ไม่งั้นเราจะกลายเป็นกระสอบทราย จริงแค่นี้ก็สอบทรายเลยนะแต่ว่าถ้ากระสอบ กระสอบได้ดีๆเนี่ยก็ เหลือยี่สิบแล้วไป สู้กับสโมเกอร์ นะฮะถ้ามาถึงก็สโมเกอร์มันมีดาวสโมเกอร์จะให้เรียกอะไรล่ะ หรือว่าถ้าใครรู้ชื่อมันก็บอกคอมเมนต์มาได้นะ อ่า ทำ ก็บอกใส่แม่ง อ่า อืม ไม่รู้นะว่ามีว่าผลเงาจะ ผมไม่รู้นะว่าผลเงาดีไหม อ่า นะฮะ ขอเป็นคลิปสวยๆเลยแล้วกัน เฮ้ยยี่สิบเอ็ดพอมั้ง เดี๋ยวคลิปมัน ยาวถ้าอินโทรมันก็ไปแล้ว ห้าวินะฮะ ไอ้เจ็ดวิดิ โทรไปแล้ว เจ็ดเจ็ดวินะฮะ โทรไปแล้วเจ็ดวินะฮะ ฮะ ขอจบคลิปแบบตรงนี้สวยแล้วกัน นะฮะ ขอแต่ก่อน แล้วก็จบคลิปแบบ หันหน้าไม่ได้ นะฮะ ก็จบคลิปแบบตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอาตรงนี้เป็นปกเดียว นะฮะ โอเคฮะได้ปกแล้ว จบสำหรับคลิป Goodbye Good morning Bill.